สวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคา กับรายการนาคาทำนายดวง ซึ่ง อี พี นี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสย้ายราศีก่อนสิ้นปี เสริมบารมี เปิดดวงพลิกชะตา ซึ่งดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์นั้น ถือว่าเป็นดาวที่ส่งผลดีต่อดวงชะตามากที่สุด ถึงขนาดที่โบราณอาจารย์ได้กล่าวไปว่า ดาวทั้งกระดานเสียหมดแต่ดาวพฤหัสดีเพียงดวงเดียว สามารถคุ้มดวงชะตาได้ สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าดาวพฤหัสนั้นมีความสำคัญต่อดวงชะตาของคนเราเป็นอย่างมากนะครับ ใครจะรวย ใครจะสุขสบาย ใครมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ลูกหลานจะเรียนเก่งไม่เก่งนั้น ต้องดูที่ดาวพฤหัสก่อนเป็นอันดับแรก หรือว่าต้องดูดาวพฤหัสนั้นประกอบด้วยทุกครั้งนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะดูในส่วนของพื้นดวงชะตาตอนเกิดเป็นสำคัญและในชีวิตช่วงปัจจุบันของคนเราก็จะดูดาวพฤหัสนั้นลอยอยู่ในภพที่ดีไหม อยู่ในมุมที่ส่งเสริมในเรื่องอะไรบ้าง เช่นใครมีดาวพฤหัสมาทับลัคนา ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ เช่นนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพการเงินมาทับลัคนา ตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการหารายได้เข้ามานั่นเอง และรวมไปถึงบุญกุศลเก่าวาสนาเก่าก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดดาวพฤหัสนั้นทำมุมเล็ง ตีโกน โยกหน้าโยกหลัง อันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆนั้นแตกต่างกันออกไปอีก เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิป รวมไปถึงเคล็ดลับเสริมบารมี เปิดดวงพลิกชะตา อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเรา โดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับ คือพูดง่ายๆว่าดาวพฤหัสนั้นมีบ้านอยู่สองหลัง ทำหน้าที่ในเรื่องของภพมรณะด้วยนะครับ ที่หมายถึงการสูญเสียการจบสิ้น รวมไปถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยส่วนเรื่องราวในภพปุตตะนั้นก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องราวของการริเริ่ม การได้เริ่มต้น และยังหมายถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องด้วย ทีนี้นะครับในช่วงของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากเรือนภพอริไปสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ เอาข้อดีก่อนอันดับแรกนะครับคือดาวพฤหัสนั้นไม่ได้อยู่ที่เรือนภพอริอีกแล้ว และก็ไม่ได้อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูกันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นข้อดีเลยคือในเรื่องของความเครียดความกดดันนะครับ สำหรับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะถูกลดน้อยลงไป รวมไปถึงการมีปัญหากับบุตรบริวารลูกน้องด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะครับหรือว่าใครที่มีคนในการปกครองนะครับรวมไปถึงบุตรบริวารคุณด้วยนะครับที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาให้คุณนั้นต้องแก้ไขต้องแบกรับพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปเรื่องราวความเครียดความกดดันปัญหาต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะคลี่คลายลงไปตามลำดับนั่นเองนะครับแต่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับความเครียดความกดดันมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันจะไม่หนักเหมือนกับในหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะมีเรื่องสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะอ้าวเห็นอาจารย์บอกว่าดาวพฤหัสมีเจ้าเรือนหรือว่ามีบ้านอยู่สองหลังนะครับเป็นเจ้าเรือนภพมรณะด้วยแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพอริด้วยนะครับแล้วนะครับมันจะส่งผลเรื่องใดมากส่งผลในเรื่องใดน้อยล่ะนะครับคือในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งราศีออกเป็นภาคกลางวันกับภาคกลางคืนทีนี้เราก็มาดูกันว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาย้ายไปอยู่ที่ลัคนาราศีภาคกลางวันหรือว่าภาคกลางคืนนะครับซึ่งตรงนี้ดาวพฤหัสได้ย้ายออกจากลัคนามังกรนะครับไปอยู่ที่ลัคนาราศีกุมนะครับ ลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นลัคนาราศีภาคกลางคืนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลในเรื่องของภพมรณะมากกว่าภพเรือนปุตตะนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพฤหัสจะเคลื่อนย้ายไปทับเรือนภพปัตตนิเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังเลยอันดับแรกคือเรื่องของคู่ครองช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักคู่ครองเข้ามานะครับซึ่งจริงๆแล้วภพปัตตนิเนี่ยไม่ได้แปลถึงความรักหรือว่าคู่ครองอย่างเดียวนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาตีความหมายไว้กว้างเหมือนกันนะครับคำว่าปัตตนิเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของคู่กรณีก็ได้นะครับหรือว่าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนนะครับซึ่งคู่ครองเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนทางชีวิตของเราเหมือนกันนะครับถ้ามองในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีกุมตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับแล้วก็เป็นราศีภาคกลางคืนด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นมุมที่มันเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณก็คือว่ามันเหมือนมีอะไรที่มันพุ่งตรงมาสู่ตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวนะครับให้คุณนั้นปวดหัวหรือว่ามีเรื่องราวที่ต้องให้คุณนั้นแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับรวมไปถึงเรื่องของหุ้นส่วนของคุณมรณะมันแปลว่าการสิ้นสุดด้วยนะครับบางทีทำงานร่วมกันไปต่างๆแล้วรู้สึกว่าอุดมการณ์ความคิดหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกันมันอาจจะมีการได้ยกเลิกสัญญาหรือว่าได้หยุดการกระทำสิ่งสิ่งนั้นแบบกระทันหันก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ต้องระวังไว้เป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่านะครับดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะคือตั้งแต่ลัคนาราศีมังกรไปจนถึงลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับจะเป็นราศีภาคกลางวันนะครับ ในเรื่องของปุตตะเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาเหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้มันอาจจะไม่เด่นเท่ากับเรื่องราวของภพมรณะก็ตามแต่ว่าในเรื่องของปุตตะมันแปลว่าการริเริ่มการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดมองดูดีๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องนะครับตัดสินใจในการที่จะต้องสิ้นสุดอะไรบางอย่างอ่าเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าไปเริ่มต้นในสิ่งสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าหรือว่ามันมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยก็ได้นะครับทีนี้นะครับอย่างที่บอกว่าภพปุตตะเนี่ยยังหมายถึงเรื่องราวของบุตรบริวารลูกน้องด้วยนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดว่านะครับคุณได้ทำอะไรร่วมกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์ดีเข้ามาหรือว่าในเรื่องของคนรักคู่ครองสำหรับคนโสดปุตตะแปลว่าการริเริ่มนะครับปุตตะมาทับเรือนปัตตนินะครับมันก็อาจจะมีการริเริ่มที่จะคบหาหรือว่าพูดคุยกับคนที่รู้ใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นทางผู้ใหญ่ก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสคือดาวผู้ใหญ่แต่ว่าภพปุตตะเนี่ยมันก็หมายถึงเด็กเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่คุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่มีอายุต่างกับคุณมากๆนะครับที่จะมาเป็นคู่สัญญานะครับหรือว่าเป็นคู่กรณีกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของความรักเข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามานะนะครับอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะมีผลไม่ได้มากเหมือนกับเรือนมรณะนะครับมรณะมันแปลว่าการสิ้นสุดอย่างที่บอกมันก็เหมือนกับการที่คุณจะต้องไปสิ้นสุดเรื่องนึงเพื่อที่จะมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่านั่นเองเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะต้องริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะครับมันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาถ้าเกิดว่าสิ่งเก่าๆที่มันติดขัดมันมีปัญหามันไม่ดีอะไรต่างๆนะครับถ้าสิ้นสุดไปหรือว่ายุติไปนะครับมันก็มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ตรงนั้นไปในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับทีนี้ในเรื่องของภพมรณะเนี่ยนะครับเรามาพูดกันต่อนิดนึงมันมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่นะครับคุณผู้ฟังบางทีคุณผู้ฟังทางบ้านได้ยินเนี่ยก็อาจจะรู้สึกกังวลใจตกใจว่าเอ๊ะนะครับมรณะมันฟังแล้วมันดูน่ากลัวนะอาจารย์สิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของภพมรณะในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาได้พูดไว้ว่านะครับมรณะคือต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลการได้เดินทางไกลช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับอาจจะมีเกณฑ์การได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาเนี่ยก็อาจจะมีมาก็ได้นะครับหมายถึงว่าอาจจะจบในคนเก่าแต่ก็มันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคุณจะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆที่มาจากแดนไกลมาสู่ตัวคุณโดยเฉพาะใครที่ทำงานกับบริษัทต่างชาติต่างภาษาหรือว่าใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ ดีๆเข้ามาเนาะอย่างที่บอกว่ามรณะมันคือทางไกลต่างถิ่นต่างแดนอันนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆนะครับส่วนในเรื่องของคนรักคู่ครองนะครับถ้าเกิดว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังคงแฮปปี้นะครับยังคงมีเรื่องราวดีๆยังคงมีความรักที่ดีให้แก่กันนะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองนั้นอาจจะได้ห่างกันเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่การงานก็ได้นะครับอย่าไปตีความหมายว่าจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งอย่างเดียวมันเป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองนั้นต่างได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับในช่วงระยะเวลานี้เลยทำให้คุณกับคู่ครองนั้นมีเวลาที่จะพบเจอกันนั้นน้อยลงก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองนะครับอ่านเรื่องราวดีๆในช่วงที่ดาวพฤหัสนั้นย้ายราศีนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิไปสถิตอยู่ที่เรือนภพกัมมะนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการทำงานที่เป็นงานแบบเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับนอกจากงานต่างประเทศแล้วก็หมายถึงเรื่องของสื่อโซเชียลสื่อมีเดียด้วยนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ถือว่าทำได้แล้วก็ดวงชะตาช่วงนี้ถือว่าถูกโฉลกแล้วก็เด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายลองมาทำเกี่ยวกับงานออนไลน์ดูนะครับเอาเข้ามาสู่ระบบออนไลน์ดูอันนี้นะครับอาจจะดีต่อดวงชะตาคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้เหมือนกันเนาะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสนั้นไม่ได้อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ที่เรือนภพอริแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดความกดดันปัญหาใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะไม่มีเหมือนกับที่ผ่านมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าดาวพฤหัสนั้นมีการเดินโคจรวิปริตถอยหลังอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันเลยทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับมักจะเจอการเปลี่ยนแปลงมีปัญหานะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับดีสักพักหนึ่งก็กลับมาเสียนะครับมีปัญหาเข้ามาเหมือนจะไปไม่รอดอยู่ๆก็นะครับดาวพฤหัสกลับมาเดินดีก็กลับพลิกฟื้นมาได้สักพักหนึ่งก็กลับลงไปมีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปจนถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดวงของคุณก็จะค่อยๆดีค่อยๆเปิดมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับเคล็ดลับการเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับการทำบุญเสริมดวงก่อนอันดับแรกนะฮะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยควรหาโอกาสไปถวายพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปนะครับเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเลยนะครับอันนี้จะเป็นการช่วยหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องราวของคนรักคู่ครองและก็คู่กรณีคู่หุ้นส่วนรวมไปถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะครับหรือว่าลูกของคุณเองด้วยนะฮะสำหรับคนโสดก็จะได้เสริมในเรื่องของเสน่ห์ความรักนะครับให้กับคุณนั้นได้เจอกับคนรักคู่ครองสำหรับใครที่มีปัญหาความรักมาก่อนหน้านี้หรือว่ามีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องของธุรกิจการงานก็จะกลับมาดีกลับมามีความสำเร็จมีความสมัครสมานสามัคคีในเรื่องของการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับ ทิ้งท้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับหากทำบุญเป็นเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบเก้าเพราะนั่นคือกำลังของดาวพฤหัสนะครับ ส่วนการเสริมบารมีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับเป็นการเพิ่มพลังให้กับดาวพฤหัสด้วยควรหาอัญมณีนะครับที่มีสีเหลืองออกอัมพันนะครับได้แก่เช่นนะครับอัมพันแก้วไหมทองบุษราคำนะครับหรือว่าหินจากแหล่งธรรมชาติที่มีสีออกเหลืองทองนะครับอันนี้จะเป็นการช่วยเสริมพลังให้กับดาวพฤหัสแล้วก็นะครับดวงของคุณนั้นกลับมาดีกลับมาปังได้นั่นเองนะครับรวมไปถึงในเรื่องของความรักของคุณช่วงนี้ก็จะได้มีเสน่ห์ดึงดูดคนรักคู่ครองนะครับดึงดูดคนที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณนั้นเข้ามาหาตัวคุณได้ง่ายขึ้น เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับดาวพฤหัสย้ายราศีก่อนสิ้นปีเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตานะครับอย่างไรแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญตามที่ผมได้แนะนำไว้ข้างต้นรวมไปถึงการหาอัญมณีจากแหล่งธรรมชาติมาพกติดตัวเพื่อเสริมบารมีเปิดดวงพลิกชะตาให้กับตัวคุณนั้นได้มีความปังความเฮงมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราไปด้วยกันสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ